สวัสดีค่ะ พบกับรายงานข่าวประจำสัปดาห์เทศบาลตำบลโนนประแดงในสัปดาห์นี้ระหว่างวันที่ 13-26 มกราคม 2567 เริ่มจากข่าวแรก มอบความสุขให้กับเด็กๆในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 เทศบาลตำบลโนนประแดง นำโดยนายไพรีทวาปี นายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกอง เจ้าหน้าที่และพนักงาน ร่วมจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ในวันเสาร์ที่ 13 มกราคม 2567 ที่อาคารอเนกประสงค์ลำห้วยล่องหิน เทศบาลตำบลโนนประแดง โดยได้รับเกียรติจากแขกผู้มีเกียรติ ผู้อำนวยการโรงเรียน และผู้มีจิตศรัทธา ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมบริจาคขนมของขวัญและโรงทาน มอบความสุขให้กับเด็กๆ
กิจกรรมต่างๆเหล่านี้เพื่อที่จะปลูกฝังให้ลูกหลานได้กล้าคิดกล้าทำ
Skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my Lou, my darling.
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my Lou, my darling.
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my Lou, my darling.
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my Lou, my darling.
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Off to Texas 2 by 2. Off to Texas 2 by 2. Off to Texas 2 by 2. Skip to my Lou, my darling.
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ด้วยในช่วงฤดูแล้งจะมีสภาพอากาศที่แห้งแล้งซึ่งเอื้อต่อการเกิดไฟไหม้โดยง่าย การจุดไฟเผาเศษพืชที่หลงเหลือจากการเก็บเกี่ยวผลิตทางการเกษตร ไร่อ้อย เศษหญ้า และวัชพืชต่างๆ โดยไม่มีการควบคุม ส่งผลให้มีฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า PM 2.5 แขวนลอยอยู่ในอากาศ และมีหมอกควันปกคลุมแทบทุกพื้นที่ปัจจุบันจังหวัดเลยเผชิญกับสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันที่มีความรุนแรงต่อเนื่อง โดยปี 2566 ที่ผ่านมาเกิดจุดความร้อนในพื้นที่จังหวัดเลยสูงถึง 6,208 จุด และในขณะเดียวกันมีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กเฉลี่ย 24 ชั่วโมง ซึ่งเกินเกณฑ์มาตรฐาน จึงให้งดหรือการจุดไฟเผาในที่โล่ง การเผาวัชพืช การเผาก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตการเตรียมบริการจัดการพื้นที่การเกษตร โดยใช้วิธีอื่นที่เหมาะสม แทนการจุดไฟเผา หากมีความจำเป็นอันหลีกเลี่ยงไม่ได้ จะต้องแจ้งต่อกำนันผู้ใหญ่บ้าน และในเขตปกครองนั้นๆ ให้ความช่วยเหลือผู้พิการและผู้สูงอายุในเขตเทศบาลตำบลโนนปอแดง ด้วยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเลย ได้รับจัดสรรงบประมาณสนับสนุนโครงการปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุ จากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการและผู้สูงอายุประจำปี 2567 เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้แก่ผู้พิการและผู้สูงอายุหลังละไม่เกิน 40,000 บาท ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลโนนปอแดง ได้ลงพื้นที่เพื่อสำรวจคนพิการและผู้สูงอายุที่ประสบปัญหาทางสังคม หรือได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยต่อไป ประชุมคณะผู้บริหารผู้อำนวยการกองหัวหน้าฝ่ายเทศบาลตำบลโนนปอแดง วันที่ 26 มกราคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายไพรีทวาปี นายกเทศมนตรีตำบลโนนปอแดง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ผู้อำนวยการกอง หัวหน้าฝ่าย ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลตำบลโนนปอแดง เพื่อปรึกษาหารือข้อข้าราชการในการดำเนินงานของเทศบาลตำบลโนนปอแดง เกี่ยวกับการแก้ไขพัฒนาและความเดือดร้อนของประชาชน และการได้รับบริการประชาชนตามอำนาจหน้าที่ต่อไป ระบบบริการประชาชนออนไลน์เทศบาลตำบลโนนปอแดง e-Service หากท่านมีเรื่องร้องเรียนมีเรื่องร้องทุกข์ต้องลงทะเบียนและอื่นๆ แต่ไม่มีเวลาเดินทางมาเขียนคำร้องด้วยตนเอง ท่านสามารถร้องเรียนหรือว่าร้องทุกข์ผ่านระบบออนไลน์ เพียงแค่ท่านสแกน QR Code รับเพื่อน ท่านก็สามารถที่จะร้องเรียนมีเรื่องร้องทุกข์ลงทะเบียน และอื่นๆ ได้อย่างรวดเร็วตลอด 24 ชั่วโมง เทศบาลตำบลโนนปอแดง e-Service สะดวกรวดเร็วและประหยัดค่าใช้จ่าย ติดตามข่าวสารเทศบาลตำบลโนนประแดงได้ที่ช่อง YouTube เพจและ Facebook เทศบาลตำบลโนนประแดง หรือเข้ามาสอบถามได้ที่สำนักงานเทศบาลตำบลโนนประแดงในวันเวลาราชการ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 042-818-168 รายงานข่าวประจำสัปดาห์ในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ